สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่องชินนี่ Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้ชินนี่นะคะ หลังจากที่เราไป ชมสวนลิ้นจี่แล้วก็ไปปลูกถั่วลิสงกันวันนี้นะคะ ชินนี่ก็ได้อาหารเย็นนะคะ วันนี้ก็ จะแกงหน่อไม้นะคะ คุณแม่เป็นคนลงมือทำเองเลยนะคะ วันนี้ รับรองอร่อยแน่นอนเลยนะคะ เป็นหน่อไม้นะคะ ที่เราเลี้ยงและปลูกไว้เองเลยนะคะ รอชมตอน ปรุงแล้วก็ใส่เครื่องนะคะสำหรับเครื่องวันนี้เราจะแกงใส่ฟักทอง ผัก อะไรนะ ผักชะอมนะคะ แล้วก็พริกอ่อนๆนะคะ เรามา ดูขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ นี่นะคะชมหน้าแม่ครัวของเรานะ ชมหน้าเชฟของเรานะคะ วันนี้ก็จะแกงหน่อไม้นะคะ บ่มีบวบใส่เนาะ ปรุงหรือยังคะ
เรียบร้อย
บอกเลยว่าอร่อยมากเลยนะคะ เห็นไหม ท้องร้องแล้วค่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ เห็นพริกไหมคะ อันนี้กำลังใส่แมงลักลงไป นะคะ ทุกอย่างอยู่ที่สวนหมดเลยนะคะ ใส่แมงลักลงไป แกงหน่อไม้สดจะอร่อยมากเลยนะคะทุกคน นี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ทำตัวนี้ก็ได้ไหม
ปิดแล้วบ่นี่
อืม จะปีนั่นบ่
เออ
ปีกับปีนั่นสิ อันนี้คือเสร็จแล้วนะคะ บอกว่าอร่อย อร่อยมากเลยนะคะ อืม อาหารเย็นของเรานะคะ สำหรับ ค่ำคืนนี้ แกงหน่อไม้สดๆจากสวน บายเชฟคุณดอกดินนะแม่ของเราเอง สำหรับคลิปนี้ ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปเมนูหน้านะคะ สวัสดีค่ะ